สวัสดีครับ วันนี้สวนประภาศิริสวาทเสริมฉวี จะพาทุกท่านมารู้จักกับสิ่งที่หลายๆท่านหลายๆคนหลายๆพื้นที่ ในช่วงหน้าฝนนี้ได้ทำการค้นหาขุดหานะครับ ตามพื้นดินต่างๆนะครับ ใครขุดหาได้ใครขุดพบก็ถือว่าเป็นคนที่มีโชคดี นั่นคือสองตัวที่วางอยู่บนนี้ เราเรียกสองสิ่งนี้ว่าสองตัวนี้ว่าว่านจักจั่นหรือบางพื้นที่อาจจะเรียกว่าต่อเงินต่อทองนะครับ เราจะเห็นได้ว่าสองตัวนี้ลักษณะคล้ายๆกับนะครับจักจั่นตัวอ่อนนะครับ แล้วก็จะมีสิ่งที่ยื่นออกมาจากหัวของตัวจักจั่นซึ่งจริงๆแล้วว่านจักจั่นไม่ใช่พืชนะครับนะครับว่านจักจั่นจริงๆแล้วมันก็คือจักจั่นตัวอ่อนที่กำลังจะโผล่พื้นดินมานะครับ แต่ว่าไม่สามารถโผล่มาได้ เนื่องจากเมื่อมีหน้าฝนนะครับ มีความชื้น เชื้อราชนิดหนึ่งก็เลยเข้าไปทำลาย เข้าไปกัดกินนะครับ ตัวจักจั่นตัวอ่อนนะครับ แล้วก็ทำให้จักจั่นตัวอ่อนนั้นตายลงนะครับ เมื่อหน้าฝนลาก็เริ่มแทงตัวขึ้นมาจากดินแทนตัวจักจั่นนะเพื่อที่จะขยายพันธุ์ เพราะนั้นที่เราเห็นโผล่ขึ้นมานั้นก็คือส่วนที่จะตัวราต้องการในการที่จะขยายพันธุ์นั่นเอง แต่คราวนี้คนไทยนะครับหลายๆคนก็ไม่ทราบที่มาที่ไปได้แน่ชัดว่าได้ไปขุดเจอนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ใครได้ถือว่ามีพุทธคุณ ใครได้ถือว่าทำให้เกิดโชคลาภนะครับ ในเมื่อคุณภรรยานะครับ ได้ไปขุดเจอทั้งสองตัวนี้ คนที่เขาพอจะรู้นะ ซึ่งทางพวกเราก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าหน้าตาของว่านจักจั่นเป็นยังไง เห็นเขาไปขุดกันก็ไปดูเขาแล้วก็ขุดกับเขามั่ง ปรากฏว่าได้สองตัวที่เห็นอยู่นี้ คนที่เขาพอจะรู้เรื่อง เขาก็บอกว่าคนที่ได้สองตัวนี้พร้อมกันถือว่าโชคดี เขาบอกว่ามีลักษณะเหมือนกับเป็นตัวผู้ตัวหนึ่ง ตัวเมียตัวหนึ่ง อันนี้เราก็ฟังเขามาเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆมันคืออะไรนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ถือว่าว่านจักจั่นก็คือจักจั่นที่มีเชื้อราเข้าไปทำลายแค่นั้นเองนะครับ คราวนี้ในเมื่อเราได้มาเสร็จนะครับ เขาก็บอกว่าถ้าได้มาแล้วลองบูชาไหมนะลองบูชาไหมก็หมายความว่าก็ลองไปเคลือบไปทำความสะอาด แล้วก็ลองเก็บบูชาไว้ไม่ได้เสียหายอะไร เราไม่ได้ไปทำอะไร เราไม่ต้องไปลงทุนอะไรนะทางสวนเราทางบ้านเราก็บอกงั้นก็ นะนำมาดูแลนะครับนะเราเพิ่งขุดมาได้คราวนี้ ปรากฏว่า พรุ่งนี้ เป็นวันที่คนไทยหลายคน จดจ่อรอคอย เพื่อที่จะโชคดี นะครับมีเงินมีทองมีโชคมีลาภ จากการออก รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือบางคนก็หันไป นะลงทุนที่มันไม่ใช่สลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ก็เป็นตัวเลขชุดเดียวกัน นะครับ เพราะนั้นในเมื่อวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่เราทุกคนต่างมีความหวัง นะเราก็ลองเอ๊ะ ในเมื่อเรามีว่านจักจั่น ได้มาแบบเออ โชค โชคช่วยเหมือนฟุกๆว่าได้มาได้ไงคนขุดเขาคนที่เขาขุดเป็นเขาบอกบางตัวก็ได้มาก็ขาดบ้างแต่สองตัวนี้สมบูรณ์แล้วก็ได้มาพร้อมกัน นะวันนี้เราก็เลยเอ๊ะเรามาลอง นะครับบูชา นะว่านจักจั่นหรือต่อเงินต่อทองกันดูซินะครับนะก็โดยเอาผมก็เอาแมลงทับที่เสียชีวิตหรือตาย ตามธรรมชาติ ซึ่งผมเก็บไว้มานานละนะครับเก็บไว้มานานละรู้สึกชอบกับแมงทับนะสีสดใส นะครับแล้วก็ เอาเบี้ยนะฮะหอยเบี้ยยักษ์ นะครับซึ่งมีคนให้มา ผมส่วนตัวก็ถือว่าตอนนี้เป็น เป็นมงคลอีกอย่างหนึ่งนะครับ ลองมาคู่กันนะครับแล้วเราก็ลองมาบูชาว่านจักจั่นตามที่มีคน นะครับเขาเคยพูดกันไว้ ส่วนจะจริงจะได้ผลยังไงเดี๋ยวลองพรุ่งนี้ก็จะรู้นะครับ นะเราลองมาบูชาคาถา บูชาว่านจักจั่นพร้อมๆกันเนาะอันดับแรกก็ นะตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะครับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะชาริติอะระหังสุสินะโสนะโมพุทธายะ ในวันพรุ่งนี้ขอให้ข้าพเจ้าจงโชคลาภ นะครับมีเงินมีทองถูกรางวัลนะครับ ด้วยบุญบารมีและพุทธคุณของว่านจักจั่นและเบี้ย รวมทั้งแมงทับในครั้งนี้ด้วยเถิดสาธุ